พี่ปุ้ยครับโอ้โห
ตายแล้ ว ฮัลโหล
โอ้สวัสดีครับ
ดีใจมากเลยรอพี่นานไหมคะ
ไปไหนมาครับ
ก็ต้องแต่งตัวสวยหน่อยสิคะ
ไปไหนมา โอ้โห
นัดกับชายหนุ่มอ่ะ
ชุดนี้คืออีกนิดนึงคือมีหางปลาแล้วนะอีกนิดเดียวอ่ะโอ้โห
บ้านี่ตัวเองรู้ไหม
อ่า
ดีใจมากเลยอยากมาตั้งนานแล้วเนี่ย LAX Cafe Restaurant สาขาใหม่
ครับ อ่า โอ้ สาขาเก่าเขาอยู่ไหนนะครับพี่ปุ้ย
สาขาเก่าก็ที่ RCA
โอ้
นี่จะบอกว่ามาสะดวกสบายมากพี่ปุ้ยนะมาแท็กซี่
ครับ แท็กซี่
ง่ายมากไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลย
อ่า มายังไงครับ
ก็มาแท็กซี่ไงจ๊ะ
อยู่นี่เลยตรงซอยซับประชาของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะตรงเลียบด่วนสี่แยกพอด
ครับ
ี
อยู่หัวมุมนี่เลย
สุดๆ
เจอแน่นอน
ตายแล้วแล้วที่นี่นะโทเซลงเซเลบนะมากันมากหน้าหลายตาอุ๊ย
ครับ เฮ้ยใครเดินผ่านใครเดินผ่านใครเดินผ่าน
ฮัลโหลพี่แป๊บ
ฮัลโหล เฮ้ยบังเอิญ
พี่แป๊บมานี่
บังเอิญมากเลยฮะ เชิญฮะเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
บังเอิญเหมือนแบบเหมือน นัดกันมา
ใช่ นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้เตรียมให้เวลาจะพูดนะฮัลโหล
เออ ไม่ได้เตรียม
พี่แป๊บ
ขอยืมไมค์
ไม่แต่
ดูสิเห็นไหมไม่ได้เตรียมนะอยู่ๆก็
เออ
ไม่ได้
มาเลย
อยู่ดีก็มาเลย
ไม่เดี๋ยวขอยืมไมค์
ยืมไมค์หน่อย
แล้วมาทำอะไรอยู่หน้าร้าน
เออ
ก็จะนี่ค่ะนัดกับน้องเขาไว้
อ่า
จะมาหาพี่เซียนในนี้
อ๋อ แต่พี่มาหาปลาเพราะจะไปดูชุดหน่อย
เอ้า
เอ้าจะแต่งงานแล้วเหรอครับ
เออ ไม่ใช่
อ่า
<laughs> เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวใช่
เอาเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
เห็นไหมเขาเรียกได้ว่ามาที่นี่นะ
ครับ
ได้เจอคนรู้ใจคนรู้จักที่เคารพ
อ่า
แล้วก็ได้เจอผู้ชายหล่อด้วยเลิศ
แต่ที่สำคัญที่นี่มีอาหารรู้ใจครับ
ฮะ
เมนูโปรดของพี่
จริงเหรอ
เอ้ยส้มตำมันก็มีนะเขาไม่ใช่หรูเลิศอย่างเดียวนี่ส้มตำก็มีไปถึง
อ่า
pork chop ก็ยังมี
อุ้ย
เป็นอาหารฟิวชั่นว่างั้นเถอะโอ้โหเยอะมาก
อาหารฟิวชั่นใช่ใช่ใช่ก็ทำงานกันต่อไปเพราะนี่ไม่ได้ค่าตัวไปกินก่อน
อ้าว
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 ตายแล้วเธอ
มาแค่นี้เหรอฮะ
น้ำลายไหลเลยป่ะ
มาแค่นี้เหรอครับ
เขาไปข้างในเร็ว
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวตามมาข้างในเลยครับผมมา
อ้าว พี่บาส
มีชั้นสองด้วยครับพี่ปุ้ย
จริงด้วยดูสิโหนี่เหมาะสำหรับ private นะ
ใช่ กว้างมากเลยตอนแรกไปคิดว่ามีชั้นล่างชั้นเดียวนะพี่ปุ้ย
ตายแล้วดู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 อุ้ยพี่ปุ้ยชอบจังเลยอ่ะที่นั่งลายเสือ อุ้ยน้องบาสจ๋า
กว้างมากครับกว้างมาก
มุมนี้นะถ้าเกิดว่าเรานัดเพื่อนมา10คน 15คนเนี่ยเหมาะมากเลยอ่ะ
ครับ อืม ใช่ชิลเลย ชั้นสองเป็นของเราทั้งหมดเลย
จริงด้วยโอ้พี่บาสจ๋านี่นี่นี่มีด้านนอกด้วย
เออ มี indoor แล้วมี outdoor ด้วยนะครับพี่ปุ้ยอ่ะไปเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
ชอบอ่ะ อุ้ย
ก่อนเลยครับก่อนเลยครับ
นี่นี่นี่ ตายแล้วพี่บาส สวยจังเลย
บรรยากาศดีมากครับพี่ปุ้ยนี่วิวถนน
บรรยากาศดี จริงด้วย
สุดยอดสวยงาม
พี่บาสจ๋าถ่ายรูปให้ปุ้ยนะมุมนี้นะมุมนี้นะ
ได้ เลย มุมนี้เลย หนึ่งสองสาม โอ้โห นี่เลย สวยมาก
ชอบมากเลยค่ะ
เออ
พี่บาสขาดูสิลมโกรก
อากาศดีมากครับช่วงนี้
อากาศดีถ้าเกิดว่าอากาศเย็นนะหน้าหนาวนี่แบบเหมาะมาก
อืม ฟินมากครับนี่ขนาดอากาศเนี่ยปกตินะอุณหภูมิยังไม่ได้หนาวมาก
จริง เออ เฮ้ยเป็นทางลมอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นทางลมเข้าทางนี้เลย
แล้วได้ กินกับอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มฟินฟินครับพี่ปุ้ย ยกนิ้วให้นี้เลย
ชอบจัง โพส
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า อ่าเอออ่า
เออไงล่ะ
อ่า
มุมนี้เลิศ
ได้ทุกมุมจริงๆเมื่อข้างล่างเมื่อกี้ได้มุมไปแล้วข้างบนก็ได้ด้วยเออ่เอาส
ได้ทุกมุมค่ะพี่บาส ใช่ จริงนี เชิญค่ะ
ิ
ว้ายนักกูสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ะอุ้ย
พี่ปุ้ย
ครับ
ขอกอดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเหรอ คิดถึ
เรามาสัมภาษณ์หนุ่มหล่อสาวสวย
ง
นี่กอดตั้งแต่
เออ
สมัยอะไรนะมนตาฟ้าฟื้น
เออลูกค้าเก่าแตะนิดแตะหน่อยเป็นไรไปเลยเนาะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะเป็นยังไงคะน้องปุณขาอาหารอร่อยไหม
อุ้ยอร่อยครับเนี่ยถามให้ดีอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากค่ะแซ่บ
อะไรคะวันนี้เมนูอะไรคะ
เป็นยำไข่ดาว
ยำยำเขาไม่เรียกไม่รู้ว่าเรียกอะไรกันแน่เนาะไข่ดาวไส้กรอกมีหมูสับด้วย
ยำไข่ดาวไส้กรอกค่ะ
โอ้
ใช่
อืม
แล้วน้ำยำคืออร่อยมากค่ะ
ปกติชอบกินยำกันอยู่แล้วไง
ใช
อ่
วันืนี้ได้สั่งเมนูอื่นเพิ่มไหมครับ
ม
สั่งค่ะนี่ก็สั่งผัดไทยไปค่ะผัดไทยกุ้งสดไปลอง
อืม
ของผมสั่งกะเพรากุ้ง
อืม
ใช่
อ๋อ
ลองมาเสิร์ฟค่ะอยากรู้ว่าแต่นี่ว่ามั่นใจว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
นะ
เนอะโอ้โหดีใจมากเลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วเป็นไงครับพี่ไฮดี้บรรยากาศร้านเป็นไงบ้างครับ
อืม
สวยมากค่ะโหเข้ามาแล้วแบบเห็นมุมถ่ายรูปแบบ
อืม
อืม
เยอะมากแล้วรู้สึกเลยว่าแบบมันเป็น feel ร้านอาหาร feel คาเฟ่อะค่ะที่เรา
ใช่ใช่ใช่
อืม
มีทั้งแบบเครื่องดื่มแล้วก็อาหารคือมาแบบได้บรรยากาศคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีร้านอาหารที่แบบเราได้กินข้าวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ค่ะรู้สึกว่าแบบครบที่นี่ได้เลย
ครับ
เชื่อนี่ไงยังกินไม่หยุดเลย
เออ
ใช่ค่ะอร่อยจริง
บอกว่า มันก็เหมือนสไตล์ของพี่ปลาเนาะบรรยากาศแบบ feel แบบ
อืม
หรูหรานี่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช
ๆใช่
ใช่
่ฝากผลงานละกันนะคะว่า
ครับ
มีอะไรติดตามได้ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เหรอฮะก็น่าจะเป็นมนตราฟ้าฟื้นเรานั่นแหละที่ rerun อยู่
โอ้ รีรันรอบสองรอบสามแล้ว
rerun อยู่ครับ ทางช่อง7นะครับเวลา 1 ทุ่มครับจันทร์ถึงศุกร์ครับผลงานใหม่รออีกนิดนึงเ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดี๋ยวก็จะน่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
อืม
อืม
น่าจะภายในปีนี้แหละ on air นะครับก็รอติดตามฝากโซเชียลไว้ด้วยแล้วกันฮะ
ค่ะ
Instagram คุณล็อกอินนะครับ KUNLOGIN ครับแล้วก็ TikTok ด้วยชื่อเดียวกัน
อ่าแล้วส่วนพี่ไฮดี้ครับผมรบกวน
นะครับ
ค่ะก็
ฝากผลงานหน่อยครับ
ผลงานก็กำลังรอให้ติดตามอยู่นะคะมีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเบื่อๆเหงาๆก็มาดูให้ได้ stream ได้นะคะ stream เกมทุกคืนค่ะเวลาช่วงเย็นถึง
โอ้ย
อืม
ค่ำๆค่ะได้
อันนี้ stream ผ่านแอปอะไรครับผม
stream กันจนดึกๆเลย แอป TikTok ค่ะก็แต่ว่าติดตามผลงานได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
อ๋อ
IG Heidi_js ถ้าเป็น TikTok กับ Twitter จะเป็น Heidi_amanda_js ค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะใครอยากหาที่นอนก็มานอนในไลฟ์ Heidi ได้
อ่า
เออ
และในที่สุดเราก็ได้อยู่กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงแถมหล่อเวอร์ค่ะพี่เซียนกิตติภู
อ่า อ่
ครับสวั
มิส
า
สดี
วัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
ะ
ั
บ
บ
เป็นไงล่ะ
โอ้บอกเลยตัวจริงหล่อมากโอ้โห
หล่อใช่
โอ้
ตอนแรกเห็นแค่ในรูปนะในรูปว่าหล่อแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ข่าวลือนะอันนี้คือหล่อ
ของจริง
เอ
จริงๆนี
เออของจ่ริง
อ
อ่ามาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้พี่เซียนแนะนำตัวเองสักหน่อยครับผม
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับผมเซียนกิติภูมินะครับก็เคยทำอาชีพนายแบบอิสระนะครับแล้วก็นักแสดงอิสระนะครับเรื่องที่แสดงก็มนตราฟ้าฟื้นครับแต่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจนะครับเกิดร้านคาเฟ่ครับผม
อืมเป็นไงล่ะ
ครับ
ก็คือเคยเป็นนักแสดงมา
อ่า
ใช่เล่นเรื่องเดียวกัน
ก่อนพี่ปุ้ย เรื่องเดียวกันด้วย
มนตราฟ้าฟื้น
แล้วเราได้เล่นเข้าฉากด้วยกันไหมครับพี่ปุ้ย
ก็ ร่
อ่า
วมเจอกันแต่ยังไม่ได้ร่วมเข้าฉาก
อ่
อ่
กันแต่
า
า
พี่ปูก็แอบดูเขาตลอดเวลาเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม
แอบ
่
ฮะ
มาส่องใช่ไหมครับ
ใช่เวลาเขาถอดเสื้อแบบโอ๊ยล่ำฮะ
<laughs>
อันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ไม่ดีนะบอกไว้มันไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหม เออเออเออ
<laughs> ไม่พี่ปุ้ยเราก็ต้องแบบดูเขาตอนเขาแสดงเราก็ต้องแบบไปช่วยเขา
เออ
อ่
หรือเปล่า
ใช่
อย่าง
า
นอกจากแสดงละครเก่งด้วยนะเธอ
นี้ อ่า อืม
เกี่ยวกับธุรกิจ
อ่
ครับ
เก่งมากๆเลย
า
ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้น้องเซียนมาจับธุรกิจคาเฟ่อะคะ
อืม
ก็ต้องบอกก่อนนะครับปกติเนี่ยเซียนก็เคยมีประสบการณ์บ้างอยู่แล้วนะครับไม่ว่า
อืม
เคยเปิดร้านอาหารเกี่ยวกับ restaurant มาก่อนเนาะแถว RCA แต่ว่าตัวเองเนี่ยชอบเวลาพักผ่อนเนี่ยชอบไปคาเฟ่มากๆแล้วก็คิดว่าคาเฟ่เนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมที่แบบคนต้องมาพักผ่อนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมีคาเฟ่ที่แบบเป็นของตัวเองแล้วก็
อืม อืม
อ่า
ให้ทุกคนเนี่ยเขามาพักผ่อนกันใช่
อ๋อเป็นแบบเหมือนแบบรวมแก๊งเพื่อนแก๊งอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่มาสังสรรค์มาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืม
ดีเนาะ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเปิดสนองตัณหาตัวเองด้วยเออ
เออ
<laughs> ครับผม
แล้วก็เราจะได้มีที่แบบนัดแนะกับเพื่อนๆด้วย
ใช่ใช่ครับ
เนาะแล้วอย่างที่
ใช่ครับ
LAX เนี่ยค่ะเป็นสาขาสอง
ใช่ครับ
ตอนแรกคือ RCA
ใช่ครับ
อืม
พี่ปุ้ยได้ไปด้วย
อ๋อพี่ปุ้ยเคยไปใช่ไหม
อ่า
ใช่อาหารอร่อย
ฮะ
อืม
เครื่องดื่มเลิศมากเนาะแล้วที่นี่ล่ะคะอาหารอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับอืม ใช่ครับอร่อยแล้วก็ถูกเหมือนเดิมครับเริ่มต้นแค่79บาทเท่านั้น
อืม 79 บาท
ใช่
โหเขาเรียกว่าราคาจับต้องได้
ไม่แต่ว่าร้านนี้คืออยู่ใจกลางเมืองที่นี่เลยนะครับ
ใช่ ใช่
อืม
แต่ราคาเริ่มต้นแค่79บาทเท่านั้น
79 บาทไม่ว่าจะเป็นตามสั่งเครื่องดื่ม
อืม
อืม
ก็คือพนักงานออฟฟิศคนทั่วไปสามารถจับต้องได้เลยใช่
นี่ไงอยากให้พี่เซียนแนะนำเมนูที่เป็น signature ของที่ LAX เนี่ยค่ะ
อืมได้เลยครับก็ถ้าเป็นเมนูที่ signature ของร้านเลยนะครับก็จะมีผัดไทยแล็กนะครับส้มตำแล็กแล้วก็สเต็ก ribeye ครับแล้วก็ยำแซลมอน
อืม
โอ้ผัดไทยแลก
อืม
ครับผม
ส้มตำแลก
ส้มตำแลก
ใช่ครับ
อ่า ยำแซลมอน
ลิปอายแล้ว
สเต็ก ribeye ใช่ครับ
อุ้ย
เยอะไปหมดเลยอะครับพี่
น่ากินจังเลยอะ
ครับ
ปุ้ยเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าคนเราในละแวกนี้ก็เริ่มเห็นเนาะก็เดินผ่านมาผ่านไปต่างชาติก็เข้ามากันเยอะครับชอบเยอะใช่
ครับ อืม
เนอะเนอะเพราะในซอยนี้ก็เป็นโรงเรียนด้วย
ใช่เป็นโรงเรียนนานาชาติอยู่ใกล้ๆนี้ด้วยครับ
อ๋อก็อาจจะมีแบบคุณพ่อคุณแม่มารอคุณลูก
อ่าใช่
ก็
เออ
ครับ
อาจจะแบบมานั่งรอการรอลูกเลิกเรียนหรือเรียนพิเศษอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างตะกี้พี่ปุ้ยเห็นอะมีแบบมอเตอร์ไซค์มารับ
ครับผม
ของอะไรต่ออะไร
ครับ
หมายถึงว่าพี่เชนสามารถโทรศัพท์ได้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเราของเรามีบริการ LINE MAN นะครับแล้วก็ Grab ด้วยครับผมใช
นี่ไง่ ไม่ต้องมาก็ได้เออ
สะดวกสบาย
ใช่ครับ
สั่งผ่าน Grab ผ่าน LINE MAN ก็ได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
เออเอาสิงี้เราอยู่บ้านก็ได้นะพี่ปุ้ยเออ
เออถ้าเราอยู่บ้านไกล
เออบ้านไกลค่าส่งก็จะแพงหน่อย
<laughs> ไม่ไม่แต่ไม่อยากให้อยู่บ้านครับอยากให้มา
อยากให้มา
อยากให้มาเออ
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ปุ้ยอยากจะบวชลูกบวชหลานอย่างเงี้ย
อ่า
อุ้ยสามารถ
<laughs> ได้
สั่งของพี่เซียน
ใช่ครับ
อ่า
พี่เซียนรับจัดเลี้ยงด้วยไหมคะ
รับครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารเกี่ยวกับรัฐจัดเลี้ยงเกี่ยวกับ
ครับ
ข้าวกล่องแจกเนาะแล้วก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับวัดเนาะ
อืม
อ๋อ
บวชหรือว่าไปให้ถวายพระเราก็จัดเป็นปาร์ตี้เซตให้ได้ใช่ใช่ใช่ครับ
งานพิธีต่างๆก็รับด้วย คือพี่เซียนอะเป็นนักแสดงมาก่อน
ครับ
ทีเนี้ยต้องผันตัวเป็นนักธุรกิจ
ครับ
ทีเนี้ยมันจะมีแบบพวกอุปสรรคหรือความยากในการเริ่มต้นของธุรกิจ
ครับ
คาเฟ่นี้แบบไหนบ้างครับ
ก็การเริ่มต้นผมว่าทุกอย่างมันยากยากหมดเลยเนาะ
ครับ
อืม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 
ไม่ว่าจะเริ่มต้นเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นด้วยศูนย์เพราะว่าหนึ่งอย่างการเปิดคาเฟ่เหมือนกันไม่ใช่ว่าเปิดคาเฟ่เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณแค่ชอบเที่ยวคาเฟ่หรือว่าเป็นเฉพาะแค่อาหารเครื่องดื่มแต่ว่า
อืม ครับ
อืม
มันเป็นการที่แบบเป็นประสบการณ์ที่จะต้องทำให้ลูกค้าที่มาประทับใจยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านการบริหารนะครับแล้วก็
อืม
อาหารวัตถุดิบต่างๆเราต้องลงไปศึกษาใหม่นะครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็เกี่ยวกับหลังบ้านทุกอย่างมันยุ่งยากไปหมดเลยมันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบคาเฟ่เฉยแล้วมันจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม โอ้โห
ทุกๆอย่างมันก็ทำให้เราผ่านมาจนมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ
จนแบบออกมาเป็น
จริง
LAX Cafe ในปัจจุบัน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ว่าไงคะที่รัก
ครับอันนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับกาแฟนะครับนี่จะเป็นบาร์ภายในร้านเรา
พาชมเลยค่ะ โอ้นี่ไง บาร์ใหญ่โตโอ่อ่ามากเลยอ่ะ
ครับ
หอมด้วยอ่ะ
อืม
อ๋อ
คนหรือ
เอาเหรออ้าวตาย
อ๋อ
ไม่ได้สงสัยอะไรเลยนะครับพี่เตียนสงสัยว่ามันต้องแนบชิด
ละ ค่ะ
อ๋อ
ขนาดนี้เลยเหรอเดินลงมางง
รักไงรัก
ครับ
รัก
งงเลย
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เวลาลูกค้าเข้ามาทางหลังร้านนะครับก็จะมีเมนูเกี่ยวกับพวกน้ำปั่นกาแฟครับ
ครับ อืม อ่า
อ๋
ใช่
เป็นผลไม้
อนี่ไงคุณ
ครับผม
อันนี้คือทำคั้นสดๆเลยป่ะฮะ
ใช่ครับคั้นสดๆเลยเป็นน้ำสกัดเย็นเลยครับ
ครับ
อุ้ยอยากลองดื่มจังเลยอ่ะสกัดเย็นเนี่ย
อ่า
สักหนึ่งเมนูไหมฮะ
ครับผม
ดี
จัดไป
อ่า
เดี๋ยวดีดนิ้วให้เลยครับ
เมนูอะไรดีครับ
ให้พี่เซียนเลือกเลย
อ่า
พี่เซียนเลือกพี่เซียนเลือก
น้ำมาครับน้ำมาเอ้
อ้า
เอ้ย
ย
ย
เหมือนเตรียมอะไรกันมาเลยแต่ไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมเออ
เท่ ดูเท่เนาะ
น้ำมาได้เลยเออ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า
ครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำสกัดเย็นครับ
ว้าวใส่มา
อ่า
อ๋อ
แก้วหรูนี่สองแก้วด้วย
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณครับ
ลองชิม
อืมเดี๋ยวต้องลองชิมก่อน
อุ้ยตายแล้ว
ครับ
มันสดมากเลยอะ
ครับ
อืม
ในนี้มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ก็จะมีทั้งบีทรูทครับแอปเปิลเขียวแล้วก็แครอทครับใช่
เพื่อสุขภาพ
อืม มีหลายเลยมีหลายชนิดอยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมอืม
แต่ใจเย็นๆครับ
ใจเย็นครับระวังสำลัก
เริ่ม เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าพี่ปุ้ยหิวหรือเปล่าครับเมื่อกี้กินเยอะอยู่นะ
อร่อยมากพี่เซนขาสดๆเลยนะ
เออ
ครับผม
เอาอีกแก้วไหมฮะพี่ปุ้ยอีกแก้วไหมฮะ
อุ้ยจะดีเหรอได้ค่ะอุ้ย
เออ ให้บาสกินบ้างให้บาสกิน
อ่
ค่ะ
บ้างอ่ะ
าให้บ้านลองชิมครับบ้านลองชิม
อร่อย
ชิม
อ่
มากอ่ะ
แต่ชิมไปแล้วฮะอร่อยจริง
า
อืม
อื
พี่เซียน
ม
อืม
พี่เซียนขายได้ยังไงอ่ะเริ่มต้นที่79 บาท
ครับ แก้วนี้ก็ 79 บาทครับ
จริงครับ 79 เหมือน
ดูดิ
ครับใช่ครับ
กัน
เรียกได้ว่าคนรักสุขภาพนะคะ
ครับ
ก็มาได้เลยที่นี่เนาะ
อ่า
เปิดทุกวัน
ทุกวันครับ
ครับ
นะไม่เว้นเลยไม่หยุดเลยนะคะ
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลยกันเลยทีเดียี่ว
น ว่ากันยาวๆแล้วอย่างพี่ปุ้ยนะคะมาแบบว่าไม่ต้องขับรถมาหรอกเพราะว่าอยากจะอยู่ยาวอยากจะดื่มจุด
ครับ อ่า
อืม
ช
สุดท้ายิ
ลๆอ่า
โบกแท็กซี่เลย
ครับ
เออ
ขาไปขากลับสบายเออ
ใช่มาถึงบอกว่าเนี่ยค่ะมาร้านแล็กซ์นะคะ
ครับ
อยู่ตรงใกล้ๆกับสี่แยกเหม่งจ๋าย
อ่าใช่ครับ
อืม ร้านอยู่ตรงหัวมุมเลย
อืม
อ่า
หา
อืม
หัวมุม
ง่ายๆครับ
ซอยซับประชาเลยครับ
ตรงนี้เลย
อืม
ครับ
อ่ะ สุดท้ายแล้วทีนี้อยากให้พี่เซียนครับอยากที่จะฝากร้านหรือว่าฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
อืม
ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่เคยมา LAX Cafe นะครับอยากจะให้ลองมาดูนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราตกแต่งด้วยสไตล์บรรยากาศที่น่าพักผ่อนจริงๆนะครับต่อ่ให้แบบเห็น
ใช
ร้านเนี่ยดูหรูหราก็จริงแต่ว่าราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบอาหารต่างๆเราใส่ใจทุกขั้นตอนแล้วก็มีน้องๆคอยดูแลบริการอย่างดีเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม
พนักงานที่นี่น่ารักมาก
ใช่ครับดูแลเราดีมาก
เนาะ ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วจะบอกว่าเราไม่กลับ
ครับ อ้าว
พี่เสียทำอะไรนะเออ
ครับ จะไปไหนครับ
จะอยู่ต่อค่ะ
อยู่ต่อ
แปลกใจเออ
<laughs> เห็นว่า เจอน้องๆหล่อๆพี่ๆแบบ
ใช่
ลูกค้า
คาเฟ่ที่อื่นไปมาหมดแล้วทำไมที่นี่มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยอ่ะอย่างที่บอกอะคัด
ครับ อืม
เขาคัดหน้าตาแต่ว่าพวกเราเข้ามาได้เพราะอะไรครับ
หน้าตา หน้าตา
เพราะหลังร้านเราแอบเข้ามาหลังร้านไงพี่ปุ้ยเออไม่งั้นเราเข้ามาไม่ได้
เนาะ ใช่ค่ะขอบคุณพี่เชียร์มากๆเลย
ได้
ขอบคุณนะ
นะ
นะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณนะ
ที่วันนี้มาให้
มากเลยครับ
ครับ
เกียรติ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
รายการเรามากๆเลยนะคะขอกอดทีหนึ่งนะคะ
ับ ครับ
เอาอีกแล้วเอานิดเอาหน่อยตลอดเลย
ครับ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันดีกว่านะ
ครับ
อ่า
คะ ทีละคนเลยดีกว่า
ทีละคน
ฝั่งไหนก่อนฝั่งไหนก่อน
เอาฝั่งใกล้พี่ก่อนละกัน
เอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
ได้สวัสดีครับผมเจมินครับผม
เอ้
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับผมหลุยนะครับ
เออ
อืม
สวัสดีครับผมตั้งโอครับ
เลิศ
สวัสดีครับฟุกนะครับ
อ่า
แล้วก็
สวัสดีครับผมบาสนะครับเออเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันแต่ได้อยู่
อันนี้มุก
เราเมอเราเมอ
ได้อยู่เออ
เออนี่ไงบอกแล้วว่าที่เนี่ยมีแต่คนหน้าตาดี
ครับ เออ
เออ
ผมเห็นมีแต่แก๊งเด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยนะพี่ปุ้ย
ใช่
target พี่เลย
ก็คือมีแก๊งผู้หญิงแบบเดินผ่านเลยนะพี่ปุ้ยอ่ะไม่ได้ไปสัมภาษณ์เลย
บ้าไม่จริงอ่ะนี่เด็กรุ่นใหม่เขากินอะไรกันนะต้องถามเลย
แหม ครับ
ครับ
น้องเจมินกินอะไรลูก
อย่างที่นี่ผมก็จะกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล
ว้าว
อร่อย แล้วก็ตบด้วยเฟรนช์ฟราย
อ่า
เอ้ยดี นี่ไงเขาเรียก
สุดยอด
แล้วเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ว่าเก่ง
เครื่อง
อ๋อเครื่องดื่ม
สั่งไหมได้สั่งอะไรไหมครับ
ดื่มก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำผลไม้ผมจำไม่ได้แล้วที่มาผสมเป็น กีวีผสมแครอท
อ๋ออันนั้นอร่อยอันนั้นอร่อย
อร่อยอร่อยดีเป็น
ใช่
อร่อย
แบบเป็น signature ของร้านเลย
เป็น เครื่องดื่มสุขภาพด้วย
ใช่สกัดเย็นแล้วก็บำรุงสายตาด้วยซึ่งแบบเด็กยุคเราเนี่ยแบบใช้สายตาเยอะไง
นี่ เออ โอ้
ซึ่งเป็นน้ำที่ดี
เห็นชัดไหมครับ
ชัดไหมลูก
ชัดไหมครับ
สวยไหมครับ
ชัดมากเลยลูก
ไม่
ป้าจิตใจไม่ค่อยดีตั้งโอชงดีมากลูก
เอ อเป็นผลไม้สกัดเป็น
อ่ะ เอ
ผลไม้สกัด
ผลไม้สกัดใช่
อ
เย็นใช
ไหมครับใช่
่
อ่า
มีแบบอีกเยอะเลยเนาะแบบหลายแบบเลย
โหเยอะมากแต่สำหรับผมอะผมชอบเป็นกะเพราปลาแซลมอน
ใช่
อ่า
ต้องบอกเลยว่า ปกติอะที่อื่นอะ
อืม
ร้านไม่ค่อยมีนะที่เอาปลาแซลมอนมาทำเป็นกะเพราเพราะมันยากเพราะรู้ป่ะเพราะเนื้อ
อ่า
เพราะกะเพราหมด
มันจะเละไม่
เอาให้
กะเพราหมด
คือเนื้อเวลาเขาทำอะมันจะเละอะครับแล้วทำให้แบบมันจะรวมกับกลายเป็นแบบว่าเป็นเศษไปเลยแต่ว่าที่เนี่ย
ครับ
อ่า
เป็นชิ้นเลยให้
อ่
เป็นชิ้น
เป็นชิ้นใหญ่
า
เป็นชิ้น
มาก
เป็นชิ้นเลยเหรอครับ
ชิ้นเท่านี้
แน่
เฮ้ย
เท่านี้
ไม่
อะไร
มัน
อะไรอ่ะ
คือชิ้นกะเพราใช่ไหมเท่านี้คือชิ้น
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เท่านี้
กะเพรา
อันนี้คือยก
นี่
เออ
อ๋อ
ใหญ่กว่านั้นใหญ่
ใจเย็นๆค่อยๆมาค่อยๆมา
นึกว่ายกปลาขึ้นมานี่
เท่านี้
เออ
ปลาอะไรอันนี้ปลาอะไร
ปลาแซลมอน
เออเออ
ปลาแซลมอนครับผมว่าอร่อยมากแล้วก็รสชาติจัดจ้านมากเพราะกะเพราเนี่ยเขาโอ้โหไม่ก็คือปลูกกันเอง
ครับ
ปลูกกันเองเลย
โอ้เหรอ
ปลูกเอง
เออ
อยู่หลังร้านเลย
หลังร้านนี่ปลูกหลังร้านเลย
โอ
เหรอ
้
เข้าถึงเข้าถึง
ก็คือไปเด็ดมา
เดี๋ยวไปอินเสิร์ตหลังร้านอีกทีนึง
อืม
แล้วพริกเนี่ยพริก
เขาปลูก
อินเสิร์ตแล้ว
แล้วพริกนี่นำเข้ามาจากนิวซีแลนด์
จากไหนจากไหน โอ้โห
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์เท่านั้น
วัตถุดิบดี
แล้วกระเทียมล่ะครับ
ฮะ
แล้วกระเทียมล่ะครับ
กระเทียมมาจากออสเตรเลีย
อ่า
เออ
แล้วเกลือล่ะครับ
เกลือ
มาจากแถวบ้าน
นาเกลือ
นาเกลือไม่จากสมุทรสาคร
ไปสักไกลจบแถวบ้านเรา
จานละหมื่นหรือเปล่าครับนำเข้าเยอะขนาดนี้
จบ
ที่นี่ไม่แพงครับ
เท่าไหร่ครับ
เออ
ไม่แพง
นี่ไงเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นที่ 79 บ
เออเริ่มต้น
79 บาท
าท
บาท
ไม่แพงครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วย
จ้ะ
อ้าว
เอ้าไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเมนูไหน
ไม่รู้ว่าจะเลือกเมนูไหนดี
อ๋อ
เอ
ไม่รู้ว่าเมนูไหน
เพราะอร่อยทุก
อ
ดี
เมนูเลย
yeah
ดีมากครับ
อ่ะ
เยี่ยม
นอกจากความสนุกสนานแล้วก็ยังมีอาหารอร่อยด้วยใช่ไหม
ได
ก็สามารถมาได้ที่
้
จ้ะ
และคาเฟ่
แลบ คาเฟ่แอนด์
เอ
อยู่ที่
รีสอร์ท
ออยู่ตรงนี้เลยครับผมใกล้ๆหนึ่งจ่ายครับเออ
หนึ่งจ่ายเจ๊
อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงซอยทรัพย์ประชาของเราเออหัว
เออ
แยก
มุมหัวมุม
เลยเหม่งจ่ายไปนิดนึงถึงเลย
นิดนึงนิดนึง
ใช่ใกล้ๆกัน
เออ
ข้ามไปฝั่งนิดนึงเป็นทาวน์อินทาวน์แล้ว
อยู่ติดถนนเลย
ถูก
ใช่ใช่ครับที่สำคัญมาง่ายมากๆนะครับแนะนำ
yeah
เออ
ว่าให้มาแท็กซี่ดีกว่าเนาะ
เออ
มา
ใช่ครับ
สบายใจ
รวดเร็วสบาย
ได้เลยค่ะขอบคุณน้องๆทั้ง4คน
ขอบคุณนะ
ครับ
มากๆ
ครับ
ขอบคุณ
เลยนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ